การบวชก็ใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆคนบางคนน่ท่องบทสวดมนต์ได้ทุกบททุกคำแต่ถ้าร่างกายไม่พร้อมก็ยังบวชไม่ได้การบวชของเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองเท่านั้นนะยังเป็นการทำเพื่อคนอื่นเพื่อบุป,ปการีเพื่อญาติวงพงศา ช่วยดึงให้เขาเนะ่ยเข้ามาใกล้วัดให้ชีวิตเขานะเข้ามาผูกพันกับธรรมะยิ่งยิ่งขึ้นการบวชเนี่ยเป็นการทําให้เราอยู่บนหัวของทุกคนจะยากจนเข็นใจอะไรมาพอบวชแล้วทุกคนต้องว่ายจะเป็นพ่อแม่ หรือเจ้าใหญ่นายโตอะไรมาทุกคนต้องไหว้แล้วมีอะไรดีสำหรับการอยู่บนหัวทุกคนมันก็เป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้จริงปฏิบัติจริงได้ผลจริงได้ทำคุณความดีเผยแพร่คนอื่นๆต่อไปจริง ซึ่งก็เป็นการเพียงพอแล้วที่จะทำให้เราได้มีโอกาสเรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตของตัวเองอย่างรักคุมต่อไปยังไงซึ่งประโยชน์อันนี้นะ่ะยังตกไปถึงคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวเราอีกมากมายนับไม่ถ้วนเลย